สวัสดีค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของรถโตโยต้าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนึ่ง คุณจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง คุณจะต้องเป็นบุคคลที่ทำงาน มีอาชีพ มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน ถ้าหากคุณเพิ่งอายุครบ ยี่สิบ ปี และยังไม่ได้เริ่มทำงาน ต้องให้ผู้ปกครองเป็นผู้ค้ำประกันค่ะ สาม เอกสารการทำสัญญาสินเชื่อรถยนต์ มีทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน สเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือน และเอกสารประกอบที่มาของรายได้ค่ะ เช่น เป็นพนักงานบริษัทต้องใช้สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน ค้าขายธุรกิจส่วนตัว ใช้ใบจดทะเบียนร้านค้า หรือบิลที่คุณไปซื้อของมาขาย หากเป็นเกษตรกรใช้เอกสารครอบครองที่ดิน และบิลที่ซื้อขายพืชผลทางการเกษตร หรือเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องใช้ใบจดทะเบียนพาณิชย์และสต็อกสินค้าที่ชัดเจนค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับพนักงานบริษัทอายุงานเกิน สอง ปี มีเงินเดือนผ่านบัญชีตลอด สามารถดาวน์ขั้นต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกัน สนใจโทรหาเซลเปิลนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ